เพราะว่า
เป็นระบบล็อกหลายชั้นมาก
ถ้าสมมติว่าเราเราเนี่ยมีหวังจะมองสึกว่าอืมวันนี้เนี่ย
ผมก็ผมดูผมกดล็อกสุด
คงจะได้หรือเปล่า
ครับผม
ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งรางวัลค่ะพี่ต้อยค่ะ
ครับ เอาวันนี้เป็นสมุด
ดีเลยสมุดเล่มนี้บอกเลยว่าปกติเนี่ย
พกพา โน้ตบุ๊กเราแจกโน้ตบุ๊กกันวันนี้
ข้างนอก ข้างนอกขายเครื่องละหมื่นสอง
ถูกต้องอันนี้เรามาแจกฟรี
โน้ตบุ๊ก แจกฟรี
ครับ
กติกาอย่างง่ายๆนะคะวันนี้ใครที่มีธนบัตรแบงค์ร้อยอยู่แล้ว ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Lucky Number กัน
โอเคต้องใช้แบงค์ร้อยเท่านั้นนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะใครที่มีแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบไม่ได้
ใช้ยี่สิบไม่ได้หรอครับ
แบงค์ยี่สิบเนี่ยซื้อข้าวไม่อร่อย
ถือว่าคนแถวนี้หน้าตาดูมีภูมิฐานดูหน้ามีตังค์นะฮะต้องเอาแบงค์ร้อยเท่านั้น
ใช่ค่ะ ต้องแบงค์ร้อยเท่านั้นและเราจะมาเล่นเกม
ครับ
Lucky Number ใครที่ซื้อครบ ใครที่มีครบสี่ตัว
อ๋อคือเราจะบอกเลขมา
ใช่เราจะบอกเลขใครที่มีครบสี่ตัว
ครับ
นะคะก็รับไปเลยสำหรับโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องเดี๋ยวพี่ต้อต่อ
ได้ครับ โอ้โหนี่ใช้ได้แค่ใบเดียวนะครับ
ใบเดียว
มีเป็นปึกก็ขอแค่ใบเดียวนะครับ เดี๋ยวจะถือว่าขี้โกงนะครับ
เดี๋ยวจะเล็กน้อย
อ่า
แล้วก็ใครที่ซื้อ
ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันวันนี้
ถูกต้องค่ะ
อ่า
นะคะเดี๋ยวเราจะบอกเลยละกันนะคะสำหรับตัวเลขข้างหลังในแบงค์ร้อย
มีแจกเป็นแจกให้เลยครับคนนี้ นี่ฮะ
เอื้อเฟื้อมาก
ครับผมเพื่อแผ่
ใช่ไหมคะเพื่อนไม่มีเนี่ยฉันมีค่ะฉันมี
แต่พี่เขาคิดดอกเบี้ย
อ๋อเหรอ
อ่าครับ
อ่ะเลขที่หนึ่งค่ะให้พี่ต้อยเนี่ยเป็นคนบอกเลยละกัน
วันนี้เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด วันขอเลข แปดครับ
แปดค่ะ
อ่า
มีไหมคะแบงค์ร้อยท่านใดที่มีหมายเลขแปด มีไหมคะใครที่มีเนี่ยเดินเข้ามาใกล้ๆค่ะ เดินเข้ามาใกล้ๆ
เดี๋ยวครับไม่ต้องมีสี่ตัวก่อนครับอย่าเพิ่งครับใจเย็นๆครับ ใจร้อนแล้วใจร้อนแล้วตอนนี้
มามาใครที่มีเลขแปด
เก้า
อ่ะตามไปติด
แปดแปดเลขที่หนึ่งแปดแล้ว
ตามไปติดค่ะ
ตามไปติดโปรโมชั่นใหม่ของเรากี่สตางค์ครับผู้เครือข่าย
ยี่สิบห้าสตางค์
ยี่สิบห้าสตางค์ขอเลขห้าครับ
ห้าค่ะ
อ่าแปดห้าแปดห้าสองแล้วนี่มีลุ้นมีลุ้นตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ได้ได้ตรงนี้เงียบกริบเลย
มีแปดมีห้า มีไหมคะ เงียบกริบเลยอ่ะมีไหมคะ
เงียบกริบเลยนะครับ อ่าสองเลขผ่านไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ต่อไป
เลขที่สาม
เลขที่สามนะครับอันนี้เลขส่วนตัวชอบเป็นเลขมงคลนะฮะขอเลขเก้าครับ
เก้า
มีไหมครับใครได้สามตัวยกมือขึ้นครับนี่ข้างหน้าโอ้โหสามสองมาแล้วคนแล้วนะครับเลขสุดท้าย
ค่ะ
เลขสุดท้ายแล้ว
เลขสุดท้ายเมื่อกี้มีเลขอะไรไปแล้วนะคะ
แปด
แปด
เลขห้าเลขเก้า
ห้า เลขสุดท้าย
เลขสุดท้าย
ขอ เป็น
เลขสุดท้ายเลขสุดท้ายเลขสุดท้าย
หมายเลข
เลขอะไรครับ
พี่ต้าชอบเลขอะไรอีกเลขหนึ่งแล้วกันเป็นคนสนใจ
หนึ่ง หนึ่งใช่ไหมดีดีบอกมาจะได้ไม่เอาไม่เลือกนะครับ ขอเลข ผมนี่ผมอยู่บ้านเอฟออกมานี่ได้ที่สอง
ใช่
ขอเลขสองแล้วกันฮะ
สองค่ะ
มีไหมครับ
สองสองมีไหมคะแปด
สอง แปด
ห้า
ห้าเก้าสองได้ไหมฮะอ่ามาเลยครับเชิญครับ
นี่เลย
เชิญก่อนเชิญก่อน
ค่ะ
ท้ายแปดเก้าเก้าโอเคนี่
ขอบคุณมากค่ะ
ดีมากครับ ถ่ายรูปแป๊บนึงครับถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะถ่ายรูปด้วยค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลใหญ่ครับเป็นโน้ตบุ๊กครับต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ ครับผม
ชี้ค่ะชี้
ขอบคุณครับ
เย้ครบแล้วนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะในใครที่สนใจนะคะในส่วนของกิจกรรมดีๆของทรูวิชั่นของเรานะคะกับและจุดร้านนี้เลยนะคะก็สามารถที่จะมาชำระสำหรับค่าบริการก็ได้หรือว่าจะมานะคะในเรื่องของการติดตั้งสำหรับชายแดนก็ได้ด้วย
อ่า อ่า อ่า
นะคะแต่นอกเหนือจากนี้แล้วค่ะด้านหลังยังเหลือของรางวัลอยู่เลยนะคะวันนี้ใครที่บอกว่ายังไม่ได้รับของรางวัลเดี๋ยวอันนี้เนี่ยให้พี่ต้นเนี่ย
ฮะ
พูดเลยว่าอยากจะแจกอะไรแบบง่ายๆ
อยากจะแจกอะไรแบบง่ายๆเหรอครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าแฟนคลับมาด้วย
แบบนี้นะ ฮะ ครับ เราไม่อยากแจกแค่แฟนคลับดิ
เออใช่ใช่
แฟนคลับนะแฟนคลับ อะไรนะถอดเสื้อเลยเขาบอกถอดเสื้อเลย
ถอดเสื้อเลยเออ
เขาอยากให้ทุกคนที่มาร่วมสนุกให้มาเล่นเกมกันด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กแบบว่าเป็นพวงกุญแจได้ด้วยค่ะแบบสวย
พวงกุญแจหลินปิงนะฮะใครที่ชอบไปเชียงใหม่นี่ก็จะไปไปดูหลินปิงนะฮะ
ๆใช่ค่ะ
ก็มีหมีแพนด้าแจกนะฮะเรามาเล่นเกมง่ายๆนี่เกมนี้ผมชอบที่สุดเกมเป่ายิงฉุบครับ
โอ้โหง่ายมาก
ความพิสูจน์วันนี้เราจะมาวัดดวงกันว่า
ต่อยิ่งสุดว่า
ผู้ใดในที่นี้เป็นผู้ที่โชคดีและมีดวงเป่ายิงฉุบ
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าต้องคัดมาไว้ว่าเอากี่คน
เอาทุกคนเลย
เอาทุกคนเลย
ใครเป่าแพ้กรุณายกมือลงถ้าเกิดใครยังผู้อยู่รอดนี่ต้องยกค้างไว้
โอเคได้ค่ะงั้น
คนที่เหลือคนสุดท้าย
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆค่ะเข้ามาใกล้ๆได้มาค่ะได้มาค่ะ
เอาไปเลย นะฮะ คนที่อยากร่วมเล่นเกมเชิญด้านหน้าครับจะได้เห็นกันชัดๆครับ ตรงนี้เลยครับมาได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะได้เกมเป่ายิงฉุบ
เราไม่มีการถ่ายนะฮะตรงนี้ครับเชิญครับเชิญครับลูก
มาแล้วแล้วค่ะด้านหน้านี้ค่ะเรียนเชิญเลยด้านนี้ค่ะ
เชิญเพื่อนมาด้วยครับเพื่อนครับได้หมดครับตรงนี้ อ่า
มาเลยมาเลยด้านนี้
มาเลยครับคุณน้องนักศึกษานะฮะนี่
เกมนี้ง่ายมากไม่ต้องอะไรเลยนอกจากกรรไกร
ขอยิงฉุบกัน
กระดาษ
ง่ายๆทุกคนเคยเล่นตอนเด็ก ค้อนกรรไกรกระดาษสามอย่างหัวใจไม่เอานะฮะ I love you อะไรอย่างนี้ไม่ได้เปล่านะครับ อ่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมนะฮะพร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม ยกสูงๆครับยกสูงๆครับยกสูงๆครับใครเอากระดาษครับลงไปครับหมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์ครับ
ไม่โอเคค่ะ
กระดาษหมดสิทธิ์ครับนี่ยังเหลืออยู่นะฮะ
ขอยังเหลืออยู่
หนึ่งสองสามเอ้า อ้าวเหลืออยู่ไหมครับไปแล้วนะฮะ
ไกล
ตรงนี้มีอะไรเนี่ยตรงนี้เหลืออ่าอ่าเอาครับหนึ่งสองสามเอ้าโอ้โหฟ้าสมองสมองโอ้โห
นะคะ สมอง
หนึ่งสองสาม
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปแล้วครับกระดาษมาแล้วครับเฮ้ยเหลือสองคนสี่
สองคนสองคนสองคน
สองคนสี่ครับวันนี้อ่ะเราสองคนเราให้ชิงกันเองเลยเป่ากันเองเลยครับอ่ะครับ
มามามาด้านนี้เลยค่ะตรงกลางตรงกลาง
เป่า หนึ่ง สองอ่า นี่ครับเชิญครับเชิญครับขอบคุณครับอ่า
รับไปเลยนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะที่เรานั้นจะมาร่วมกิจกรรมนะคะตรงบริเวณด้านของเวทีชูวิใช่
นี่ ครับผม
แต่ว่าที่ต้องของเรานะคะเดี๋ยวจะต้องมูฟไปอีกด้านหนึ่งด้วย ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการทิ้งท้ายนะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะในใครที่ใช้ในส่วนของเครือข่ายของ True นะคะก็อย่าลืมว่า ใช้ในเครือข่ายของ True นะคะสองร้อยห้าสิบบาทคุณก็สามารถที่จะใช้บริการนะคะของ True Vision ได้ค่ะที่สามารถที่จะดูได้สิบสองช่องนะคะและนอกเหนือจากนี้แล้วโปรโมชั่นของเรานะคะก็ได้รับสิทธิพิเศษนะคะในเรื่องของการติดตั้งค่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
ครับผม
นะคะที่ติดตั้งฟรีนะคะไม่มีค่าสมัครแล้วก็ไม่มีค่ามัดจำไม่มีเสียค่าติดตั้งด้วย
ทุกอย่างนี้เพื่ออำนวยหมดนะฮะ
ถูกต้องค่ะและนอกจากนี้แล้วที่บ้านพี่ต้นเลยที่ห้องพี่ต้นเนี่ย
ครับ
มีโทรทัศน์แบบว่า เอช ดี ไหม
ไม่มีครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่ต้นกันเออ
มีมีเป็นแบบธรรมดา ฮะโอ้โหอยาก มีเป็นธรรมดาแต่ว่าสนใจเหมือนกันเพราะเขาบอกว่าชัดมาก
ใช่เพราะบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นภาพที่ความชัดมากๆเลยห้าเท่าเลยเหรอคะ
ภาพคมชัดมาก ห้าเท่าห้าเท่า เล่นกีฬานี่ดูนักฟุตบอลนี่โหชอบเลย
เหมือนเขาวิ่งมาเสยเราเลยใช่ไหมคะ
แต่มีปลายคางเลยครับสลบเลยครับ
ใช่ค่ะและก็นอกจากนี้แล้วนะคะในส่วนของแบบ
ครับผม
เอช ดี นะคะ True Vision เอช ดี ค่ะคุณสามารถที่จะสัมผัสนะคะในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของความคมชัดได้
คมชัด
นะคะและก็ที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะในส่วนของหน้าร้านของ เอ พี True Vision นะคะก็มีกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะหรือว่าใครที่สนใจสนใจนะคะอยากที่จะติดตั้งนะคะในส่วนของจานใดก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมฮะ
และนอกเหนือจากนี้แล้วเดี๋ยวให้พี่ต้อลของเราเนี่ยลาสำหรับนะคะแฟนคลับที่อยู่ณบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวเราจะมีการ move ไปด้านนู้นด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวให้พี่ต้อลของเราเนี่ยช่วยดึงหลายๆท่านเนี่ย move ไปด้านนู้นอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
อ่า ถ้าใครสนใจนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันได้นะครับแต่วันนี้ก็ขอบคุณมากพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนมาเล่นเกมกันสนุกสนานวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่แล้วกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ แต่ว่าสำหรับช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีการปิดท้ายนะคะสำหรับการเต้นของ Cover Dance นะคะของ True Vision อีกหนึ่งรอบค่ะ